มาเป็นประธานสงฆ์มื้อนี้ ศีลก็บ่ได้ เพิ่นก็เลยก็ต้องมา สาธุ ขอให้ แสงเทียนของหลวงปู่หลวงตาเฮ็ดให้ผู้ข้าทั้งหลายได้เห็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้แสงนั้นจงสว่างไสวโชติช่วงดังแสงพระอาทิตย์เด้อ มองใดมืดก็ให้แจ้ง มองใดแจ้งก็ไปแล้ว ให้แจ้งขึ้นไปยิ่งไป ให้ผู้ข้าพ้อหนทางแสงสว่างนำทางเด้อ สาธุ เอาเทียนแล้วก็ธูป ธูปนับให้ลาว 108 เนี่ย 108 ดอก มีบ่ล่ะ นับเลย นับเลย 108 ดอก เอานั่ง นั่งฟัง เข้าไปนั่ง เก้า เขาก็ 90 เขาก็ 10 อัน 10 อันเป็น 90 ครับ นี่ 10 อัน 90 แล้ว 90 อีก อันนี้เอามาอีกอันนึงเป็น 100 อันนี้ 108 ดอก เอานั่น เอาเลย เดี๋ยวเราอธิษฐาน อธิษฐานจุด เดี๋ยวหลวงปู่จุด ธูปเปิดฟ้าเปิดดิน เปิดสมุทรสายสิญจน์ เปิดความอยู่เย็นเป็นสุข เปิด ท้องพระคลังวังบาดาลให้ลูกให้หลานซะก่อน